เม็ดบัว กินเม็ดบัวครับ เม็ดบัวอ่อนๆ กลับมาจากทำบุญ กินเม็ดบัวครับ พ่อแกะเม็ดบัวให้กิน เม็ดบัวอ่อนๆ ไม่มีไส้ใน เม็ดบัว ช่วยในการบำรุงหัวใจ บำรุงเลือด เม็ดบัว บำรุงเลือด บำรุงหัวใจครับ เฮียจีวรก็ชอบ ถ้าพ่อเอาอะไรให้เขากิน เขาจะกินหมดทุกอย่าง มีประโยชน์ครับ เนี่ยเม็ดบัว ต้องมานั่งแกะเม็ดบัวให้ลูกชายกินครับ กินมาละ กินแล้วบำรุงหัวใจ เม็ดบัวบำรุงเลือด บำรุงหัวใจ เม็ดเลือดขาว ศึกษามาแล้ว ไอ้ยะ ศึกษามาแล้ว แกะเม็ดบัวให้ลูกชายกินครับ ขอบคุณญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญเลี้ยงอาหารเพลสามเณรบวชภาคฤดูร้อน ศูนย์ธุดงค์อำนาจเจริญ 228 องค์ วันนี้บวชเสร็จสรรพเรียบร้อย กลับมาแล้วครับ กลับมาถึงวัดแล้ว แกะเม็ดบัวให้ลูกชายกิน ให้ญาติโยมมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย ขอบคุณที่ได้ร่วมทำบุญกับเฮียจีวร ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งให้เฮียจีวรเป็นสะพานบุญให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้บุญได้กุศลด้วยกันเนาะ อนุโมทนาบุญกับญาติโยม ได้กิน ซื้อเม็ดบัว ซื้อเม็ดบัว 20 บาทจากไฟแดง ซื้อเม็ดบัว 20 บาทจากไฟแดง แกะให้เฮียจีวรกินครับ เฮียจีวรกิน จีวรกินอย่างอร่อยเลย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงเลือดด้วย นี่หัวบัวครับ แซ่บบ่ล่ะ เงยหน้าขึ้นแน่พ่อ เบิ่งแน่ เงยหน้าขึ้น แซ่บอยู่ เฮ้ย กินอย่างเยอะเลยครับ เอา กิน กินต่อ